ไปมาอุ้ยตบโอ้โห ปลาตบครับ เอ๊ะมันตบอย่างนั้นเหรอ ปลาอะไรตบอ่ะ ฝั่งโน้นลมนิ่งจังเลย อุ้ยตบอีกแล้ว อยู่อยู่ครับอยู่ครับอุ้ย อุ้ยเข้าป่า เข้าป่าไปแล้ว เข้าป่าไปแล้ว ออกมา โอ้ติดป่าครับ โอ้โหครับ ลองเดินลงไปเอาครับ เฮ้ย โอ้หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับ หลุดแล้วครับ โอ้ยสายดีครับ โอ้ย โอ้ยสายดีครับ โอ้ยมันลากพาเข้าไปริมตลิ่งครับ โอ้โห โอ้ย มันตกไปทีนึงครับตอนแรก แล้วเราเหนื่อยเลยครับ โอ้ยสายสวยครับ ดีนะครับเบ็ดติดปากสองตัวครับ ดีนะครับเบ็ดติดปาก สองข้อเลย เพราะมันลากเข้าไปในพุ่มไมยราบครับ โอ้ ตัวนี้ นี่เราเหนื่อยเลยครับเมื่อกี้กำลังจะเดินเลาะ เลาะไปริมตลิ่ง แล้วจะไปดึงครับพอดีมันดิ้นครับดิ้นแล้วหลุด นี่ครับมันตกไปทีนึงครับ โอ้ยสายสวยเลยครับโอ้เฉาะป่องได้คุ้มค่าเหนื่อยครับ โอเคครับแต้มแรกของรอบบ่ายมาแล้วครับ ตัวนี้ก็ประมาณ โลหนึ่งได้ครับตัวนี้ไซส์โลได้ครับ กับกระดี่ตัวใหม่ครับตัวนี้ ไปเต็มๆครับโอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้ปลายเบ็ดก็หมุนไปหมุนมานี่ครับ ไม่ได้หยิบ gripper มาด้วยครับ gripper อยู่ที่รถ โอเคครับ แล้วเหนื่อยเลย เยี่ยมครับเดี๋ยวตามต่อครับ